คราวนี้เราต้องมีการ drop ผู้โดยสารลงว่า Uber ค่ะ Uber Uber
แล้วถึงถึงที่หมายหนึ่งที่เราต้อง drop ก่อน
ต้อง drop drop ดาราลงคนหนึ่งก่อน
หนึ่งคนนะคะเพราะมีคิว
ดาวร่วงดาวร่วง
มีคิวถ่ายพรุ่งนี้เช้า
เออมีค่ะ
ใช่แล้ว
พรุ่งนี้เช้า
ออกกองแต่เช้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิวทองด้วยนะคนเนี้ย
ใช่คิวดิสนีย์คิวใหญ่นะ
เออไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่พวกเรานะคิดไม่ขี้ๆนะ
รัก
แต่ใจสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ไม่ใช่
ใช่จบเลย
รักจริง เดี๋ยวไปตัดเอาทีละตอนเปิด
ไปแล้วนะคะคนนี้ไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ คิวอุ้ยติ๊งเปิดรถด้วย
มีมี
อ้าว
มีคิวถ่าย
ของเขา
Good luck นะจ๊ะพรุ่งนี้
สังกัดดิสนีย์ค่ะ
จ้า
สังกัดดิสนีย์นะคะ
คิวเดี๋ยวเจอกันใหม่ไหมเนี่ย
เจอกันใหม่จ้า take care นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี้นะจะส่งไปให้จะส่งไปให้พี่ต้นสุชาติชวางกูรฟังเลยนะ
โอ้โห
นี
ถามจริ่ง
เจ้าของเพลง
สวยไม่กล้าร้อง
พี่ต้นบอก
ไม่ขนลุก
เอาเพลงกูขึ้นมา
อ่ะอันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นเหมือนกัน
คนละต้น ต้นหญิง
ต้นพิงพิง
ต้นพิง
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จากเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันรักเธอแน่ใจขอวอน ก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออใหญ่ละเมอถึงเธอรำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์
เอา say hi กับพี่ต้นหน่อยเดี๋ยวจะส่งเพลงนี้ไปให้พี่ต้นฟัง
สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีค่ะพี่ต้น ผิดพลาดขออภัยนะคะ
เราจะได้ไปเจอพี่ต้นจริงๆเหรอคะเนี่ยตายแล้ว
อ่าฮะเดี๋ยวที่พี่
เราต้องลุงนี้แต่งหน้ามาก็ดีเนาะ
เออรู้ที่แต่งตัวสวยมา
พี่พี่หนึ่งเล่นจู่โจมแล้วไม่รู้เลย กินปูมาด้วย
เดี๋ยวพี่ต้นคอมเมนต์มายังไงจะบอก
ปากก็เหม็น
เออ
โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์
เออโอ้ย โอเค
พี่ต้นคะขออภัย
หนูพิงจากเจแปน